สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC ช่องต้าวเบิร์ดทุกผู้ทุกคนครับ แม่นุ่ยกำลังเฮ็ดแนวกิน อาจารย์ข่อยเมื่อไปปะ โอ้ ยังเว้ยยังเว้ย พาไปเบิ่งอาจารย์พี่น้อง พี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณ 18,000 คนติดตาม เอ้า คือได้ยินเสียงติดรถแล้ว แล้วไปแล้วบ่นั่น ว้าย พาจิมาหาใช่ไหม ว่าเนาะ แม่อสมพี่น้อง แม่อสมคือหัวมือนี่ ตาย พี่น้องเห็นไปครับสร้างท่าสีเมื่อคืนเนี่ย เนี่ยสร้างท่าสีข่อยอ่ะ โอ้ ใจ อะไรก็ วันนี้ มัน11บ่ เห็นบ่ อีหยังอันนั้น โอ้ย ปาดโทปาดโทปาดโท พูดเปลี่ยนปาด
สปอนเซอร์เป็นเนี่ยเอาเปิด โอ้ยเอาตลอดเอาว่ามันแขวนเก่าเอามู คนมาเข้าว่าข่อย
ปาดข่อยได้คลิปตั้งแต่6 โมงพุ่น ข่อยลงคลิปตั้งแต่6 โมงพุ่นคลิปแรกข่อยอ่ะ
แต่ว่าข่อยลูกมูกันก่อน
เฮ้อ รุ่นแล้วแม่นุ่ยกับพุ่นแม่นุ่ยก็ไล่สดอยู่พุ่น
เสียงหัวอ่อนการใช้ทางไหนก่อน
ไปเราว่าจะเอายางออกมาหาแล้วยันเนี่ย
ผมไม่ของที่ทางที่เก่า
เออ
มันเป็นกระซ้ำเสียว่าจะเฝ้าไปด้วยภายในพนัน
เออ
แต่เขาไทยไปออดหลอด
ทายกับสองคนนี่ก็ได้ตัว เจ้าทายข่อยทายเจ้าอยู่นี่ก็ได้ตัว
ไปยาง
โอ้ยเนาะ
หาไทยแล้วอื่น
เพิ่นมาให้ทายอันนี้ปะ
จะไทยเพิ่มตัวไทยขา ไม่ที่กันตัว
<laughs>
ขอบคุณมากนะ
เพิ่นเฮ็ดหยังเกาะ เพิ่นสิเลี้ยงเกาะ
เขาเรียกคุณเลี้ยง
โอ
ปีก่อนมัน้หายไปไล่ไปลั่ง
ปาด
ปีก่อนนี่ว่าปีมังหัน
ครับ บ้านฮักที่พวกลูกที่นี่ FC เราใจดีอยู่ ครับ เป็นเบิ่งแยงอยู่ดอก แม่อสมเราก็เป็นคนจิตใจดีแล้วมีแล้วก็แบ่งปันหมู่ อีหลีอีหลีอีหลี อันนี้บ่ได้ย่องกินบ่ได้ย่องหยังเพราะว่าเขาเห็นกันอยู่นะ คนเฮาคันบ่มีความดีอีหลีคนมันบ่เว้ากันง่ายๆเด้
เห็นยังก็ว่า
อีหลี
ฮะ
บ่เห็นเจ้าดูแลเลี้ยงนะ นี่ก็แบ่งปันกันกินจังซี่
ช่วงนี้ว่ามีรักษาตัวเจากของ
ครับช่วง นี้รักษาตัวเจ้าของก็เข้าใจ แต่บัดเจ้ามีก็เห็นเจ้าแบ่งปันหมู่อยู่ซั่นดอก
อืม จ้า
ก็เห็นเมานั่นเมานี่เลี้ยงหมูเนื้อยองเนื้อย่างก็ปันหมู่กินจังซี่ ไอ้ผู้ใดสิมาสู่แม่อสมเนาะ
บรรยากาศแบบนั้นแบบนี้อยู่ เย่แล้ว เขาสบาย
เนี่ย
พ่อทุกคนพ่อทุกคน
เอา เอาพี่น้องเบิ่ง
เพียงแต่ข้าสีกาเล็ก
มาเบิ่งสร้างทาสี
อาจารย์เอฟซีเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากให้ท่า
เออ
สวัสดีแล้ววัดดีเฉยเลย เห็นไหมนี่
ฮะแข็งแล้วจ้าหนู
เป็นที่ซ่อมที่ดีนี่ล่ะ
ฝีมือแล้วเบิดด้วยเนี่ยแม่นเบิดด้วยเนี่ย
เออ แต่คอยท่าซอยว่
เนี่ย
บ่มันสิเป็นเพราะอะไร
บ่เป็นหรอก เฮ็ดไปกัน
คุณเจ้าไม่หน้าที่รับไม่หน้าที่เอไป ไม่แค่ไป
ทางคนเป็นกำลังถึงใจไล่ใจอย่างน้องพี่น้องเนาะเอาห้องกับไทยซ้ำทีเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ทำนี่นะครับได้ไปได้พอดี
เขาเป็นคนทางซีซี
มาหลอดกำลังแก
เนาะ ทางมาลั่นกับความคักเด้ ดูเดียดที่กันมาลั่น
ทางอาจารย์ดนตรีกับทำก็ธรรมดากันน้อง
บ่
เดียดที่กันดูเดียดที่กันแดนเซอร์เห็นดูเดียด
บัดนี้ ตลกไหมเฮาดิบัดนี้
ตลกเห็นดูเดียด
โอ้เฮงเดียดครับ
คนโดยว่าก็ได้คนต้มกับต้มนี่
เบ้ย
ไม่ได้คุยเลย
เวลา
เล่นหลังหันเนี่ยห้า
ขึ้นแล้ว
เป็นทั้งวันที่หนีเงี้ยสวงกับพระดัง
บาดซ้อมกันหัวกักพี่
หัวว่าจัน
เออมาขึ้นถึงเวทีดิ
หัวแล้วคนละของหัวเองเนาะอย่างประพาน
เออ เออมาถึงเวทีเดี๋ยวบัดเนี่ย
ไปเล่นแล้วเว้ยเราสวดมนต์มา
หลาย
ทายบอกอสม
โอ้ยเนี่ย โอ้ย ตอนเป็นนักเรียนหนึ่งถอยกับท่าเป็นที่ไอ้
โอ้
ตัวหายังมีท้ายได้เนาะเพราะว่า
ท่าไปรู้ติดถอยก็ว่างถอยละที่หนึ่ง
โอ้ทาสีเนี่ย
เรียนวาดภาพ
ปื้ ย
เกิดเป็นแค่ขอระดับเขต
พูดนะ
เออ
ตาบอลต้องขยายตาบอลต้องขยายเรื่องนี้
ทาสีเนี่ย โอ้ทาสีเนี่ย
แม่น
โอ้แข่งระดับเขตพูดนะ
แม่งระดับเขต
ปาโต
ตาบอลต้องขยายเรื่องนี้
ตั้มนี่นี่เว้ยไล่สีนี่แรงเงานี่ข่อยที่หนึ่ง
พูดนะ หยดแรงเขา
อันนี้ วันนี้ว่ามีอย่างภาษาท่าเป็นสี
โอ้
ข่อยกับท่าใด
โอ้
ขันว่าเหม็นสี
แต่เป็นตะกี้ให้ไปแข่งพื้นที่
ตะกี้ไปแข่ง
เออ
เอาสว่ากับภาษีต้อง
โอ้มีหอดแรงเงาพูดนะ
เออวาดรูป
ปาโถ ปาโถปาโถ
แรงเงา ไทยเป็นวาดภาพ ยังกดสแตมประเทศไทยเนี่ย
พูดนะ
เออ ติดไม่สามต้องเขาอยู่ด้วยล่ะ
พูดนะดึงได้สามจังหัก
เออ
โอ้ย
ธรรมดา
ของแท้อีหลีวะ
วาดภาพผู้ใดสิมาสู่ข่อย
โอ้ฮะมาแล้วก็เอาจากต้นกันนะ
เอามาเอามาเอามาต้น เนี่ย มาทางเบิ่งแนวนี่
โอ้ย อันวาดใส่กระดาษไปเขียนเป็นอยู่ อันนี้ค่าใช้เล็กเนาะ
เอาจะเห็นภาพเนาะมาแล้วก็เอาจากต้นเนาะ
เจ้าตัวข้ามันก็รู้เจ้า
ข่อยบ่มีแชมป์
รู้เจ้าขึ้นนั่งยิ่งย่อได้
ข่อยบ่ได้ไปแข่ง
เอาพี่น้อง เป็นกำลังใจกับทีมงานเห็ดเวทีเด้อพี่น้องเด้อ
เหลือเวลาไกลเข้ามา
ตะกี้เป็นพี่นุชตัวพี่นุชไต้หวันเป็นนั่นชื่อ
อืม โอ
แม่พี่โน้ตชื่ออะไรอยู่ค้รับโอ้เราธรรมดาตัว
เอออันนี้เรา
เราโคตร
บ่สำบายช่วง
เรือไทยย้อนเล่าละ
ข่อยลดลมแล้วพ่อมาอยู่แผงรับพระท่าน
อืม โอ้
กับที่มันหักปูลูกเด้อพี่ต้นหนุ่มมันยศมันนั่น
พี่ต้น
อืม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 
เพราะว่าจะเป็นที่นี่
สวัสดีท่านแอดมินพอ
โอ้พี่ต้นผู้ที่ใส่นี่แทนเจ้าอะ
นะทุกคนนั่นล่ะ
เออ อาแดกดา
แต่ว่าสองคนมันมีแผนกันครับ
สร้างฝุ่นเหมือนกันค่ะพี่น้องเป็นลงมือตาเศร้าๆเด้อพี่น้องเด้อลงมือตาเศร้า
มันเหลือเวลามาหลายเลย
แม่อสม
ฝนกระทบพี่น้อง
ฮ่าฮ่าฮ่า
เหลือเวลามาหลาย
พ่อแม่อสมเสียห้าอยู่ท่านพี่น้อง
ไง
เหลือเวลามาหลายแล้ว
โอ้เวทีปีนี้อลังการไงแห้ง
อืม
ทั้งไงทั้งสูงทั้งยาว
เนี่ย เออ
วันที่24พี่น้องสู้สายหูสายตาพี่น้องแน่นอน
อู
129 บาทมากอะไร
สมกับ้พี่น้องล่อตั้งหน้าตั้งตาที่จะ
เออ
เบิ่งผลงานของเฮา
คน
วันที่
มากอะไร 129เนาะ
24ผู้ใดมาได้ก็มา24มาแน่นอน24มาแน่
อืม
น่ะ
24มาแน่
โอ้24มาแน่
24มาแน่ถ้าไม่มาก็คือ129 129ถ้าไม่มา24ก็129
โอ้
129นี่มาอย่างไงก็คือ ธนาคารไทยพาณิชย์
อ่า
5312629396โจยมนี
ของ โอ้
นะครับ ถ้า24ไม่มาก็คือ129มาแน่นอน
โอ้
มาได้แต่ต้องผ่านธนาคารไทยพาณิชย์5312629396โจยมนี
โอ้
นะจ๊ะ
ปาดคือจือได้ปะ
ฮะ
คือจือได้
โอ้ย อันหัดต้องแค่ออกมาตั้งที่แรกคุณ
ปาดโถ
ว่าเป็น2 ปีแล้ว
ปาดโถปาดโถ
หรือท่านใดที่อยากจะสนับสนุน คะแนนกับ ทีมทำเวที
อ่า
กรุงไทย
เนี่ย
4100431104
ของใครอ่ะ
นายอภิชัยสุพนัท
ปะโถมารอเลยสิ
นะคะ ขึ้นนั่งยิงย่อได้วะ
ฟังแต่ชื่อเลยครับว่าเห็นหน้าดิว่าเป็นพระเอกหมอลำบ่ได้หรือชื่อเนี่ย
อภิชัย
บ้ย
ตะวันเดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเป็น
อภิชัยพร
พวดด่ามีต้องมีพวด
อภรณ์แล้วก็ลุกแวะ โอ๊ยไร้สาระกับคุณ
เดี๋ยวอสมฮ่าฮ่าฮ่า ขนาดละวาผู้เดียวได้เนี่ย ขนาดละวาผู้เดียวยังห้าขนาดนี้พี่น้อง ต้องถามว่ามึงมือเปิดวงครับ
การเล่นเป็นที่มันยังสิบมาได้หัวเนี่ยคน
ไปด่า
ขนาดเล่นผู้เดียวผมว่าต้องมี
อีหลี
ปีนี้นี่เขากั้นกรอบอย่างดี
เอาคู่เอาถือมาเบิ่งหมอลำเอาคู่มาน้ำรถ
เอามาอย่าง
มาตรงไว้ถ้าขี่แต่ขี่แตนนั่นนะ
ใส่แพ็คเพิดหมดแล้ว ผู้ใดเป็นเบาหวานเอายามาฉีดความหมดแล้ว
โอ้ยว่าจังวะ
ตลกปีนี้เขากั้นกองอย่างดีเรียนออกมาปล่อยมุกแต่ละมุกปุ๊บ
พูดอ่ะ เออ
กองเอาผ้าแห้กอง
พูดอ่ะ
กองมุกผ้าแห้กองแล้วปุ๊บเอาตะแกรงห่อ
พูดน่ะ
ตะแกรงห่อปุ๊บเอาผ้าขาวผ้าฮี่มอนมากองอีกรอบหนึ่ง
พูดน่ะ
ออกมาจะมาเป็นมุกใสติ้งติ้งหมดแล้วจังปล่อยพี่น้องมึง
โอ้ย ปัดโทษปัดโทษ
ป้าหัวให้เตะบางนี่
พูดอ่ะพูดอ่ะ โอ้ยโอ้ยออกเบิดเขียวซะแล้วเนาะ
เมื่อวานให้เตะแขวอะตี รับลงมาแล้วปุ๊บแขวมาย่างอะตีมันมาเรียกว่าเขาล้มเขาตามมาเตะอยู่หลังงาน
โอ้ตายตายตายโอ้แม่อสม
เอาพี่น้องเจอกันนะพี่น้องในวันที่ 24 24มาแน่นอน
เจอกันเจอกัน ป้าดแม่อสม
24มาแน่นอน
เนี่ยมาแล้วพอมาแล้ว
บ่อะไร
บ่ได้โอ้เรามาแล้วหุ่น พุ่น ขี่รถเข้ามาแล้วพุ่น แล้วไปซื้อเครื่องดื่มมาให้บ่นั่น แล้วไปซื้อเครื่องดื่มมาให้เนี่ยหันเมื่อวานแล้วก็เลี้ยงกันที่ เมื่อวานแล้วก็ไปซื้อเครื่องดื่มมาให้ทีมงานนั่น รถแมคโครทีมงานขนนั่นดินขนทราย เอาพี่น้อง อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วครับบัตรราคา129 บาท พี่น้อง เอาคลิปนี้ครับที่ไว้ตรงนี้ พบกันคลิปหน้าครับขอบคุณสวัสดีครับผม